เฉลยข้อสอบดาราศาสตร์โอลิมปิกมต้น ศูนย์สามเสน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลองมาลองทำข้อสอบดาราศาสตร์โอลิมปิกกันในสมัย สิบ ปีก่อนนะครับ Arcturus Astronomer จะมาขอลองเฉลยข้อสอบคัดเลือกสวน ดาราศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ อ่ะ เรามาลองดูโจทย์กันดีกว่า อ่ะ โจทย์ข้อแรกนะครับ บอกว่าดาวเทียมสื่อสาร เอ่อ อยู่ในวงโคจรที่ สูงจาก สองร้อย กิโลเมตรจากผิวโลกเนาะ แล้วทีเนี้ยก็คือปรากฏว่า ไม่ได้มีการเคลื่อนที่เมื่อสังเกตจากโลก ดาวเทียมสื่อสาร A จะมีความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จากโจทย์เนี่ย เอ่อ ถ้าเรารู้ก็คืออาจจะต้องไปทบทวนสูตรทางฟิสิกส์เนาะ F เท่ากับ mv square ส่วน r เนาะ แล้วก็เท่ากับแรงแรงสู่ศูนย์กลาง หรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ จี เอ็ม เอ็ม ส่วน r square เนาะ เอ่อ ก็คือลองเข้าสูตรแล้ว v จะเท่ากับ root gm ส่วน r แล้วพอเข้าคำนวณเลขออกมาจะได้ สี่ร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ลองกลับไปทบทวนดูอีกทีนึง เอ่อ เนื่องจากว่าแอดมินเนี่ยไม่ได้คำนวณสูตรเหล่านี้มาค่อนข้างหลายปีแล้ว ถ้าเกิดมีผู้รู้ทางฟิสิกส์ เอ่อ คิดว่าอันนี้มี มีสูตรอื่นที่ต้องคำนวณแล้วเป๊ะกว่านี้เนี่ย ลองเฉลยให้ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับข้อ ห้าสิบ นี้ แต่ถ้าตอบเนี่ยก็คงอาจจะตอบกอไก่มั้ง เพราะว่าใกล้เคียงสุด แต่ว่าคำนวณได้ สี่ร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ เป็นการแปลงหน่วย ลองลองไปกดเครื่องคิดเลขอีกทีนึง สำหรับคนที่สอบสอวนดาราศาสตร์เนี่ย ค่า ค่าคงตัวอะไรต่างๆ ตัวเลขเราอาจจะไม่ตรงกันเนาะ เช่นค่า ค่า G ค่า M อะไรอย่างงี้เนาะ ลองไปศึกษาอีกทีนึง ปกติเขาจะให้มา ขอเฉลยข้ออื่นก่อนละกันเนาะ สำหรับข้อแรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึง ลองกลับไปทบทวนฟิสิกส์นะครับ Celestial Mechanics ครับ เอ่อ ข้อ ห้าสิบเอ็ด บอกว่าข้อใดถูกต้อง เดือนมกราคมจะเห็นกลุ่มดาวแพะทะเลอยู่ทางขอบฟ้าตะวันออกตอนหัวค่ำ ข้อนี้ผิดครับ เพราะกลุ่มแพะทะเลก็คือเป็นกลุ่มดาวของเดือนมกราคมตกพร้อมกับดวงอาทิตย์ ซึ่งหัวค่ำดวงอาทิตย์ตกไปแล้วผิด ข้อขอไข่บอกว่าเดือนมีนาคม กลุ่มดาวปลาคู่อยู่กลางศีรษะตอนเที่ยงวัน เอ่อ ก็คือมีนาคมปลาก็คือเป็นกลุ่มดาวของเดือนมีนาคมเนาะ อ่า อยู่กลางศีรษะตอนเที่ยงวัน ซึ่งก็ดวงอาทิตย์ก็อยู่ตอนเที่ยงวัน ข้อนี้ถูก ข้อคอควายเดือนพฤษภาคมกลุ่มดาววัวก็คือกลุ่มดาวที่ตรงกับดวงอาทิตย์เช่นกัน อยู่ทางทิศตะวันตกตอนใกล้รุ่ง ผิด เพราะว่าใกล้รุ่งดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ อ่า ข้อสี่ ข้ององูบอกว่าเดือนธันวาคมกลุ่มดาวคนยิงธนูซึ่งตรงกับเดือนธันวาคมเช่นกัน อยู่กลางศีรษะตอนเที่ยงคืนผิด เพราะว่าดวงอาทิตย์ต้องขึ้นตอนกลางวัน ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ทำไมวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายนจึงเป็นวันที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย เอ่อ ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลกที่สุดตอนนั้น ข้อนี้ผิด เพราะว่าปกติดวงอาทิตย์จะใกล้โลกที่สุดช่วงประมาณราวๆวันที่ สองถึงสี่ มกราคมของทุกปี ซึ่งจริงๆเป็นฤดูหนาวเนาะ แล้ววงโคจรโลกไม่ได้รีมาก ข้อกอไก่ผิด ขอไข่ดวงดวงอาทิตย์อยู่ที่ declination สิบสาม องศาโดยประมาณ ถูก เนื่องจากว่า เอ่อในวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยเอ่อดวงอาทิตย์จะอยู่ใกล้จุด จุดเหนือศีรษะของกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งกรุงเทพละติจูดสิบสามเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่วันที่ สิบสาม เมษายนร้อนที่สุดนะจะเป็นประมาณที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนเนาะไม่ใช่วันนี้ แต่แต่ว่าถ้าสมมุติว่า declination ประมาณ สิบสาม แล้วเราอยู่ที่ละติจูดสิบสามเนี่ยเอ่อดวงอาทิตย์ก็จะผ่านกลางศีรษะพอดีสำหรับคนที่ต้องสอบสวนดาราศาสตร์กลับไปทบทวนอีกทีนึงนะครับข้อนี้ถูก ข้อคอควายดวงอาทิตย์มีพลังงานมากที่สุดช่วงนั้นไม่เกี่ยวเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับจุดดำการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ไม่เกี่ยวตอบขอไข่ ถ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดาวพฤหัสบดีในกลุ่มดาวคนยิงธนูและปี ห้าห้า จะอยู่ในกลุ่มดาวอะไรกลุ่มดาวคนยิงธนูก็คือเป็นของเดือนธันวาคมถูกไหมครับเอ่อดาวพฤหัสบดีรอบหนึ่งสิบสองปีแปลว่าหนึ่งเดือนแปลว่าหนึ่ง หนึ่งปีขยับไปได้หนึ่งกลุ่มดาวเนาะสิบสองปีสิบสองกลุ่มดาวได้สิบสองจักรราศีพอดีเพราะฉะนั้นขยับไปได้สี่เดือนก็จะเป็นธันวาก็จะเป็นมกรากุมภามีนาเมษาตกเมษาเนาะเมษากลุ่มดาวแกะ อ่าข้อห้าสิบสี่บอกว่าต้องการอยู่ทราบว่าอยู่ละติจูดใดของโลกได้ใช้ไม้ยาวหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะว่าแนวตั้งฉากเขาบอกว่าแนวของไม้นี้ทอดไปทิศเหนือยาวสุดตรงนี้นะครับ บอกว่า อ่า เงาทิศทอดไปทิศเหนือยาวสุดก็คือตรงนี้อันนี้คือมุมของดวงอาทิตย์เนาะ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เมตรนะแต่ตรงนี้เสายาวหนึ่งเนาะในตอนเที่ยงวันของวันที่ยี่สิบสองธันวาคมถามว่าเขาอยู่ที่ลาติจูดอะไรบนพื้นโลกก็อันนี้ต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะก็คือว่าปกติเนี่ยโลกเอ่อโลกเราเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ปัดใต้ที่สุดถูกไหมครับ เอ่อไอวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น วันนั้นเนี่ยไอมุม declination ของดวงอาทิตย์ก็คือมุมที่ดวงอาทิตย์ปัดใต้เนี่ยจะปัดมากที่สุดในรอบปีคือประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศาถูกไหมครับ อ่าแต่ทีเนี้ยเราไอตรงมุมตรงเนี้ยมัน เราก็ต้องมามานั่งบวกบวกลบเลขกันอีกทีนึงเนาะไอมุมตรงเนี้ยมุมมุมของเงาตรงเนี้ยเนาะก็เท่ากับมุมตรงนี้ถูกไหมครับ ทีเนี้ยเราจะหาไอ้มุมเทต้าตรงนี้คือยังไงก็เป็นใช้ตรีโกณมิติทั่วไปเนาะแทน แทนเทต้านะครับเท่ากับหนึ่งหาร หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์คือต้องการหา arc tan นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเทต้าเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวขอยืมไปกดเครื่องคิดเลขสักครู่หนึ่งนะครับ หนึ่งหาร หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับแล้วหา arc tan นะครับ ได้ ศูนย์จุดห้าสอง ทีเนี้ย ศูนย์จุดห้าสอง เนี่ยหน่วยมันจะเป็นเรเดียนนะครับเราต้องแปลงหน่วยด้วยเนาะก็คือแปลงไงให้เป็นเอ่อองศาคือคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็หารพายนะครับพาย เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดแปด องศาครับ โอเคจากคำนวณแล้วได้ ยี่สิบเก้าจุดแปด องศาเนาะซึ่งก็ประมาณ สามสิบ องศา ถูกไหมครับแล้วก็ต้องบวกตรงนี้ไปอีก ยี่สิบสามจุดห้า เนาะเอา สามสิบ บวก ยี่สิบสามจุดห้า ตอบ ห้าสิบสามจุดห้า องศาเหนือครับตอบข้ององูครับผมแต่ทีเนี้ยอ่า เราก็ต้องเราก็ต้องมาดูดูข้อมูลตรงนี้อีกทีนึงเนาะอ่าอันนี้จะตอบ ห้าสิบสามจุดห้า องศาเหนือก็คืออาจจะไม่ถูกเนาะจะต้องคิดต่ออีก step หนึ่งทีเนี้ยก็คือเราต้องมาดูว่าตรงนี้นะครับอ่ามุมตอนถ้าตอบเราตอบ ห้าสิบสามจุดห้า องศาเหนือทันทีเนี่ยเราก็จะตอบผิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วลัติจูดบนท้องฟ้าอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าถูกไหมครับอันนี้คือเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าแต่ทีนี้ดาวเหนือจริงๆอยู่ตรงนี้อันนี้คือดาวเหนือซึ่งดาวอันเนี้ยไอ้มุมตรงเนี้ยสมมุติว่าเป็นมุม A แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมเงยของ ของเจ้า ลัติจูดของโลกเราหนึ่งเนาะถ้าเราตอบไอ้ ห้าสิบสามจุดห้า ไปเนี่ยก็จะผิดทันทีเนาะเพราะว่าเออเราจะต้องวาดมุมตรงนี้ เนาะอันนี้มุมนี้ก็จะเท่ากับมุม A อันนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ ลบ A เนาะเพราะว่าตรงนี้ก็ตั้งฉากตรงนี้ก็ตั้งฉากเอาลองกลับไปทบทวนเรขาคณิตเนาะเพราะฉะนั้น A อ่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ก็คือจะเท่ากับ เก้าสิบ องศา นะแล้วลบด้วย ยี่สิบสามจุดห้า องศาแล้ว ลบด้วย ยี่สิบเก้าจุดแปด องศานะตอบ สามสิบหกจุดห้า องศานะอย่าตอบผิดเชียว ข้อ ห้าสิบห้า ชายชายผู้หนึ่งสังเกตเห็นกลุ่มดาวหนึ่งอยู่กลางศีรษะตอนเที่ยงคืนอ่ะกลุ่มดาวอะไรไม่รู้กลุ่มดาวรูปหัวใจเนาะอยู่ตอนเที่ยงคืน เนาะอันนี้คือเที่ยงคืนกลุ่มดาวตรงนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนาะอ่ะเวลาวาดรูปก็วาดประมาณนี้อันนี้คือขอบฟ้าเนาะถ้าหลังจากนั้นสามเดือนแต่เปลี่ยนมาดูหัวค่ำแทนจะเห็นกลุ่มดาวเดิมอยู่ทางทิศใด อ่ะตั้งสติดูโจทย์เนาะเขาบอกว่า เปลี่ยนมาดูตอน หัวค่ำเนาะเอาเราทีนี้เราต้องขยับขยับทีละอย่างก็คืออ่ะขยับสามเดือนก่อนละกันเนาะถ้าเราขยับสามเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งประเอ่อปกติหนึ่ง สามร้อยหกสิบองศาเนี่ย หารสิบสองเดือน มันจะได้เดือนละสามสิบองศาก็แสดงว่าสามเดือนก็ขยับมาเก้าสิบองศาถูกไหมครับ ก็คือถ้าเกิดตรงนี้ก็ขยับมาสามเดือน ถูกไหมครับก็จะมาอยู่ตรงขอบฟ้าทิศตะวันตกพอดี ถูกไหมอันนี้เป็นทิศตะวันออกอันนี้ทิศตะวันตกเนาะอ่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเปลี่ยนมาดูช่วงหัวค่ำแทนอันนี้เป็นเที่ยงคืนเนาะเที่ยงคืนมันก็จะตกทางทิศตะวันตกถ้าเป็นช่วงสามเดือนแต่ทีนี้เราขึ้นมาดูก่อนไง หัวค่ำมันต้องขยับไปตรงนี้ก็ต้องประมาณแถวกลางท้องฟ้าเหมือนเดิมเนาะตอบกอไก่ อืมโอเค เพราะว่าตรงนี้มันต่างกันไปประมาณหกชั่วโมงจากเที่ยงคืนมาหัวค่ำมันต่างกันประมาณราวๆหกชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ย หกชั่วโมงคูณสิบห้าองศาต่อชั่วโมงเนาะโดยประมาณเนาะเอาก็คือเอาสามร้อยหกสิบองศาหารยี่สิบสี่ชั่วโมงได้สิบห้าเนาะก็ได้เก้าสิบมันก็เลยขยับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม ผู้สังเกตนะตำบลหนึ่งเห็นดวงจันทร์อยู่ทางขอบฟ้า ทิศตะวันออกนะอันนี้พระจันทร์นะอ่ะ อยู่ตอนตอนเที่ยงวันพอดีอ่ะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ตอนเที่ยงวันนะ หลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน เขาจะเห็นดวงจันทร์จับขอบฟ้าตะวันออกอีกครั้งตอนกี่โมงอ่ะดูรูปคนนี้พระจันทร์เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตอนเที่ยงเนาะสิบสองนาฬิกา พระจันทร์เพิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นพระจันทร์เป็นครึ่งดวงข้างขึ้นถูกไหมครับพระจันทร์ครึ่งดวงข้างขึ้นอย่างนี้เนาะ อ่ะแสงสว่างก็จะหันไปทางทิศตะวันตกอันนี้ทิศตะวันออกอ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าอีกเจ็ดวันอันนี้ครึ่งดวงก็ประมาณขึ้นแปดค่ำขึ้นแปดค่ำบวกเจ็ดก็เป็นขึ้นสิบห้าค่ำก็คือพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงขึ้นขอบฟ้าทิศตะวันออกก็ต้องขึ้นตอนเย็นเนาะตอบหกโมงเย็น ข้อห้าสิบเจ็ดสุริยุปราคาบางส่วนที่เห็นในวันที่หนึ่งสิงหาดวงจันทร์ปรากฏในกลุ่มดาวอะไรข้อนี้ไม่ต้องคิดมากสิงหาคมใช่ไหมครับโจทย์บอกว่าเป็นสิงหาคมแต่เราจะไม่สามารถตอบสิงหาคมได้เนาะตอบสิงโตนี่คือผิดเพราะว่ากลุ่มดาวจักรราศีเนี่ยมันจะเข้าไปช่วงประมาณกลางเดือนของทุกๆเดือนเราวันที่สิบห้าเนาะตอบกลุ่มดาวปูเนาะขยับไปหนึ่งกลุ่มข้อนี้มีดักนิดนึง ตอบกลุ่มดาวปูข้อห้าสิบแปดถ้ามีนักมายากลท่านหนึ่งทำให้ดวงอาทิตย์หายไปทันทีโดยไม่ให้ระเบิดเราเห็นดวงอาทิตย์หายจากโลก ยังไงคำตอบก็คือแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อแปดนาทีก่อนก็จะดำดำปิดปีไปทันทีแต่ทีนี้เราได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อแปดนาทีก่อนเนาะเพราะฉะนั้นจะต้องเหลื่อมเวลากันหน่อยนึงข้อคำตอบก็คือก็จะหายไปในทันทีในเวลาแปดนาทีเนาะเออจะไม่ได้ว่าค่อยๆทยอยหายมันจะหายฟุบไปเลย ข้อห้าสิบเก้าบอกว่าชายผู้หนึ่งต้องการเห็นกลุ่มดาวจักรราศีสามสิบสองกลุ่มแต่ดูได้คืนละห้าชั่วโมงตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนเขาจะต้องวางแผนการดูดาวอย่างไรจึงจะเดินทางน้อยที่สุดและมีโอกาสเห็นได้มากที่สุดในเวลาน้ำมันแพงแบบนี้ยากไปอีกอ่ะโอเคต้องการ ดูกลุ่มดาวสิบสองกลุ่มเนาะ หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็คือต้องไปดูดาวสองรอบเนาะ อ่ะทีเนี้ยก็จากโจทย์คือต้องดูว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะเห็นเห็นกลุ่มดาวครบสิบสองกลุ่มได้ยังไง จริงๆมันควรจะเป็นเดือนที่ตรงข้ามกันเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นชอยที่ใกล้กันอย่างเช่นปลายมกราต้นธันวาถ้าดูพร้อมกันเนี่ย มันก็น่าจะกลุ่มดาวซ้ำๆกันเนาะก็ไม่น่าใช่อืม ธันวากับต้นเมษาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ สิงหากับปลายตุลาเนี่ยอันนี้ห่างกันแค่สองเดือนเนาะอันนี้ห่างแค่เดือนเดียวก็ไม่น่าใช่เนาะธันวากับเมษาเนี่ยห่างกันตั้งสี่เดือนเนาะ อันนี้พอเป็นไปได้ธันวากับสิงธันวากับเมษาสี่เดือนธันวากับสิงหาก็สี่เดือนแต่ว่าสิงหามันเป็นหน้าฝนนะผมผมถ้าให้ผมตอบเนาะไม่รู้โจทย์นี้ต้องการอย่างที่เราเดาไหมผมก็เดาเป็นข้อขอไข่นะ เพราะเป็นช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝนอืม ข้อหกสิบดวงอาทิตย์ตอนเช้าและหัวค่ำมีขนาดใหญ่กว่าตอนเที่ยงวันเพราะอะไรคำตอบก็คือเป็นเพราะว่า ความหนาของชั้นบรรยากาศเนาะไม่ได้เกี่ยวกับแกนเอียงอะไรมันเกิดการหักเหแสงแล้วทำให้ภาพมันเปลี่ยนมันจะเป็นความหนาแล้วก็อุณหภูมิของชั้นบรรยากาศ อีกด้วยแต่ว่าอืม ข้อนี้เนี่ย ข้อนี้ต้องกลับไปทบทวนเรื่องของ เอ่อดวงอาทิตย์ภาพตอนเย็นมันจะเกิดการหักเหแสงตอนช่วงเย็นเนาะเพราะว่าดวงอาทิตย์จะต้องผ่านความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศในช่วงเย็นทำให้แสงมันกระเจิงไปหมดตอนแรกเป็นสีฟ้าตอนเที่ยงใช่ไหมแต่พอตอนเย็นแสงเดินทางมาไกลผ่านความหนาแน่นมาเยอะ ก็เลยทำให้กลายเป็นสีน้ำเงินกระเจิงไปหมดเลยและสีแดงเนาะตอบคอควายพอเข้าใจโจทย์ดาราศาสตร์ไหมครับ อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะขอบคุณมากที่ติดตามเนาะแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์หรือต้องการแก้ไขคำตอบอะไรยังไงคอมเมนต์มาข้างด้านล่างได้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ